ขอเจริญพรญาติโยมค่ะนมัสการหลวงพี่นะคะ เราอยู่ในรายการคำถามโดนใจของวัด Songdhammakalyani วันนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามค่ะก็ยินดีที่ได้กลับมาพูดคุยกันอีกนะคะวันนี้หลวงแม่อยู่กับอาจารย์วารุค่ะอาจารย์วารุเป็นลูกทิศด้วยนะคะคือเคยบวชสามเณรีที่นี่เชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มีคำถามโดนใจอีกแล้วเจ้าค่ะหลวงแม่
ค่ะ
ก็คือในทุกวันนี้เนี่ยนะคะ มันก็มีเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งทางโซเชียลหรือว่าการที่เรามีความสัมพันธ์กับกับคนรอบข้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะเกิดการกระทบกระทั่ง
ค่ะ
ค่ะหรือว่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ทางการค้าทางความคิดทางอะไรอะค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความ เอ่อเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าเอ่อเจ็บช้ำน้ำใจกันได้ การกระทำที่มีต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็มันก็ควรที่จะต้องมาถึงจุดที่ว่าเราก็ต้องให้อภัยนะคนที่เป็นเป็นผู้ศาสนิกชนก็ต้องให้อภัยค่ะทีเนี้ยแต่มันก็บางครั้งมันก็ยากจังเลยค่ะหลวงแม่
ค่ะ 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 ค่ะ
คนที่ทำกับเราเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะมีกลไกอย่างไรหรือมีวิธีคิดอย่างไร
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดการให้อภัยกันได้โดยง่ายเจ้าค่ะ
ค่ะ ทำยังไงที่เราจะให้อภัยกันได้นะคะ <coughs> เป็นคำถามซื่อแต่เป็นคำถามที่ตอบยากการให้อภัยกันเนี่ยคำว่าอภัยเนี่ยมันมาจากรากศัพท์ว่าภัยภัยคืออันตรายภัยคือความกลัวอภัยก็คือทำให้ปราศจากความกลัวอย่างเช่น บางคนอยู่บ้านตามลำพังนะคะกลัวแล้วเราไปอยู่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยก็เป็นอภัยนะแต่ว่าเราไม่ค่อยพูดกันในลักษณะนี้เรามักจะพูดถึงการอภัยคือการให้อภัยในลักษณะของ forgiving เขาทำผิดอะไรแล้วเราให้อภัยเขาในทางกลับกัน นานตราบเท่าที่เราไม่ให้อภัยเขา คนไหนที่เป็นคนทุกข์ ตัวเรา ตัวเราแท้ๆเลยค่ะ นานตราบเท่าที่เราไม่ให้อภัยเขาเนี่ย จิตของเราเนี่ยมันก็เขม็งอยู่มันก็เขม็งอยู่นะคะการให้อภัยเนี่ย เราคิดกลับกันว่าเราเองเราก็เคยได้ละเมิดความรู้สึกของคนอื่นมา เราก็อยากให้เขาให้อภัยเราอะเพราะว่าจุดนั้นน่ะณจุดนั้นน่ะเราอาจจะทำด้วยความคิดรู้เท่าไม่ถึงการเราอาจจะทำด้วยความคิดด้วยสามตัวที่มันจะนำเรานะคะก็คือโลภโกรธหลงเนี่ยที่มันจะนำเราไปสู่การกระทำนั้น เรารู้สึกผิดเราก็อยากจะให้เขาอภัยให้อภัยกับเราเช่นเดียวกัน ง่ายกว่าที่จะรอให้เขาให้อภัยกับเราก็คือเราให้อภัยเขาเพราะการที่เราให้อภัยเขาเนี่ยทำได้ณขณะนี้แต่การที่จะรอให้เขาให้อภัยเราเนี่ยต้องรอฝ่ายเขาต้องรอฝ่ายเขานะคะ การให้อภัยทานอภัยทานเป็นการให้ที่ประเสริฐเพราะว่าเป็นการก้าวข้ามก้าวข้าม กิเลสกิเลสส่วนตนและชัดเจนที่สุดเมื่อเราให้อภัยเขาเนี่ย ตัวเราเองเป็นคนที่โล่งโปร่งเพราะเราไม่ได้กำอยู่ในมืออีกต่อไปเราวางเราวางนะคะการให้อภัยจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐ พระพุทธเจ้าก็เคยสอนนะคะโดยที่คนสองคนทะเลาะกันทะเลาะกันจะเรียกว่าจะฆ่ากันตายแล้ว พระพุทธเจ้าเดินผ่านไปพอดีเสด็จผ่านไปทางนั้น ก็บอกเขาว่าเช้าก่อนโยมประมาณนั้นนะคะ เขาก็ไม่ยอมฟังด้วยความโกรธ ใส่ซึ่งกันและกันเป็นไฟอยู่เนี่ยนะคะเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าบอกโอเคถ้ายังจะทะเลาะกันต่อไปก็ไม่ว่าละแต่ว่าขอให้ขุดดินทีเถอะ ขุดลงไปในดินที่ยืนเนี่ยขุดลงไปพอขุดลงไปแค่ แค่เมตรเดียวนะคะก็เจอโครงกระดูกสองโครง พระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าเนี่ยคือคุณโยมในอดีต คุณโยมก็ทำอย่างนี้มาแล้วน่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่แล้วใช้ทางออกถนนหมายเลขสี่
อ่านก็มีเรื่องเล่าว่าพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านไปน่ะผู้ชายสองคนก็ จะฆ่ากันตายนะนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันจะฆ่ากันตายพระเจ้าทรงห้ามปรามแม้กระนั้นเขาก็ไม่ฟังเขาก็ไม่ฟังพระพุทธเจ้านะคะพระเจ้าก็รับก็รับสั่งว่า ถ้าจะ ทะเลาะกันต่อไปจะฆ่ากันต่อไปก็ไม่ว่าละแต่ขอให้ขุดลงไปในที่ดินเนี่ยที่ยืนเนี่ยขุดลงไปแค่เมตรเดียวก็เจอโครงกระดูกสองโครง พระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าสอนว่าเนี่ย คือกระดูกของคุณโยมเองนะ แล้วการเข่นฆ่ากันเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะ ครั้งนี้นะในอดีตก็หลายชาติหลายชาติมาแล้วชาติเนี้ยคุณโยมก็จะทำซ้ำอีก แล้วเมื่อไหร่มันจะยุติวงจรของการฆ่ากันเนี่ยนะคะ ขึ้นขึ้นอยู่กับคุณโยมนะก็คิดได้สองคนนี้คิดได้นะกราบพระพุทธเจ้าประกาศตัวรับไตรสรณาคมนั่นก็คือการเป็นพุทธนะคะรับไตรสรณาคมขอให้พระพุทธองค์สอนเพราะฉะนั้นถ้าเราฉลาดถ้าเราฉลาดนะคะเราเป็นฝ่ายให้อภัยเนี่ยมันก็เป็นการตัดบ่วงกรรมตัดบ่วงกรรมจบแต่ถ้าเรารอให้เขาให้อภัยและเราไม่ให้อภัยเขาเราก็เป็นคน กำอยู่ในวัฏฏะวัฏฏะแห่งการเวียนว่ายมีบทของพระภิกษุณีนะคะที่เล่าถึง ร่ำไห้ร้องไห้ถึงผู้หญิงคนนี้นะคะร้องไห้ถึงลูก ลูกชื่อชีวาร่ำไห้อยู่พระเจ้าผ่านไปก็ถามว่าที่ร้องไห้เนี่ยร้องไห้ถึงชีวาคนไหน ก็ร้องไห้มาอย่างเนี้ยห้าร้อยชาติแล้วก็มีชีวาที่เราร้องไห้ถึงเนี่ย ห้าร้อยคน พระเจ้าถามว่าที่ร้องไห้น่ะร้องไห้ถึงชีวาคนไหน ชีวาคนไหนนะคะเราเราสะสะสะดุดสะดุดแล้วก็สะดุ้งนะคะ ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะพอได้ยินอย่างนั้นน่ะคิดได้คิดได้แล้วบรรลุธรรม คือบางครั้งการบรรลุธรรมของคนเนี่ยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเขาพร้อมที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่ผูกมัดเขาไว้แต่มันมีเรื่องเนี้ยที่ยังเขายังก้าวข้ามไม่ได้พอพระพุทธเจ้ารับสั่งอย่างนั้นมันหลุด หลุดปั๊บก็ หลุดออกจากวัฏฏะแห่งการเวียนว่ายตายเกิดค่ะเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ เราถ้าเราเป็นชาวพุทธจริงๆนะคะปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราเป็นผู้ให้อภัยประเสริฐสุด
อืมค่ะ งั้นก็แสดงว่าการให้อภัยก็เป็นกลไกหนึ่งที่จะนำเราไปสู่การหลุดพ้น
ถูกถูกค่ะมันเป็นขั้นตอนน่ะนะคะเป็นขั้นตอนอย่างน้อยที่สุดมันคลี่คลาย
โอ้
ความโกรธ ความโกรธนะคะที่เรามีต่อคนนี้ต่อเหตุการณ์นี้วางลงเรื่องนั้นจบไปแล้ว
ค่ะ เอ่อมีอีกแบบหนึ่งค่ะคุณแม่บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาเฉยๆนะอ่าไม่รู้สึกว่าจะต้องให้อภัยหรือไม่ให้อภัยแต่ว่าเหมือนกับตัด ตัดคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอย่างเงี้ยค่ะออกไปจากชีวิตเลยก็คือยุติความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยเราจะถือว่ามันใช้ได้หรือว่ามันโอเคไหมคะในใน
ค่ะ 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 เรา
ความคิดเห็น
ตอนตอนแรกเนี่ยนะคะตอนแรกเนื่องเนื่องจากเรายังการปฏิบัติของเราเนี่ยยังไม่เข้มแข็งนะคะเราก็อาจจะใช้วิธีของการที่เลี่ยงไม่เจอเลี่ยงไม่เห็นหน้าเพราะว่าการเจอการเห็นหน้ามันเป็นการกระตุ้น ทำให้เราเสียใจในเรื่องที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยเราเราเราไม่เจอไม่เจอแต่เมื่อเราปล่อยวางได้จริงๆแล้วนะ
อืม
พอเจออีกครั้งหนึ่งก็เจริญพรคุณโยมเป็นยังไงสหายอย่างเงี้ยนะคะนั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามตรงนี้ได้ จริงๆจริงๆค่ะ
ค่ะก็อ่ะ
ก็เหมือนก็เหมือนอ่าเหมือนองคุลิมานเนาะเหมือนองคุลิมานนะคะที่ฆ่าคนมาตั้งเยอะตั้งแยะนะพอที่ท่านบรรลุแล้วเนี่ยคนก็ยังกลัวกิตติศัพท์เดิมของท่านนะว่าว่าเป็นโจรห้าร้อยเนี่ยนะคะผมไม่ว่าไปบ้านไหนเขาก็ยังขว้างปาท่านหัวล้างข้างแตกอ่ะไปบิณฑบาตแต่ละวันกลับมาได้ได้เลือดมาทุกวันเลย จนกระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงท้องแก่ค่ะก็หนีพอบอกองคุลิมานมาเนี่ยจริงๆแล้วท่านไปบิณฑบาตนะคะตอนนี้เป็นพระแล้วหนีก็ไป
ค่ะ
ติดอยู่ในรั้วนะคะจะเข้าก็ไม่ได้จะออกก็ไม่ได้แล้วก็ท้องแก่ด้วย องคุลิมานก็ไปหาผู้หญิงคนนี้แล้วก็บอกว่า ขอสัจวาจาที่นับตั้งแต่อาตมาภาพเกิดคือเกิดใหม่เป็นพระอรหันต์แล้วนะตอนนี้นะคะ ในชีวิตใหม่ที่อาตมาเกิดเนี่ยด้วยสัจวาจานี้ว่าไม่ได้เคยทำบาปเลยไม่ได้เคยฆ่าคนมาเลยเนี่ยขอให้น้องหญิงคลอดด้วยด้วยความปลอดภัยก็เลยเป็นบทคาถาที่พระภิกษุท่านนำมาสวดให้กับผู้หญิงท้องนะ
ค่ะ
ยะโตหังภคินีนางอะไรเนี่ยนะคะเป็นบทที่เรานำมาสวดกันก็เป็นเรื่องราวที่เราอ่านแล้วเราก็โอ้นะ ตราบเท่าที่ยังมีกายสังขารอยู่เนี่ยบางครั้งพระอรหันต์ก็ยังจะต้องใช้กรรมพระพุทธเจ้าเองก็ยังต้องใช้กรรม นะคะเป็นเศษกรรมเล็กๆนะคะแต่ว่าในบทสวดเนี่ยที่เราพูดถึงการก้าวข้ามอุปสรรคแปดประการที่พระพุทธเจ้าทรงก้าวข้ามได้แล้วเราก็ขอว่าด้วยบุญบารมีที่พระพุทธเจ้าก้าวข้ามอุปสรรคแปดประการได้เนี่ยขอให้เราเองสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตของเราได้เช่นกัน
ก็การก้าวข้ามเหล่านี้ก็จะไปพ้นได้ด้วยการให้อภัย
ใช่ขั้นแรกเลยนะคะคือการให้อภัย จำไว้เสมอว่าการให้อภัยนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นการเปิดหนทางให้ตัวเราเองพบกับความสุขที่แท้จริง คนที่ได้นะคนที่ได้ โดยตรงคือตัวเรา
ค่ะ
คือตัวเรามีเพื่อนที่ทำงานนะคะที่เขาโกรธพี่เขยเขาโกรธเรื่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็ไม่พูดกัน สิบปีผ่านไปลืมไปแล้วไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราทำท่าโกรธกับเขาใช่ไหมคะไม่มองหน้าเขาเห็นหน้าก็ไม่มองเขาสะบัดหน้าใส่กันเนี่ยมันก็ยังทำอยู่ทั้งๆที่ลืมไปแล้วว่าเรื่องอะไร อันนี้ต้องมีคนที่สามบุคคลที่สามคนกลางเข้ามาคลี่คลายจับมือให้ได้ให้ได้ให้ได้พูดคุยกันค่ะแต่เพื่อนคนนี้ในท้ายที่สุดเขาเขาตายนะคะเขาตายอายุน้อยละในท้ายที่สุดก็รู้สึกว่าไม่ได้คุยกับพี่เขย
อืม
จากไปก่อน
ค่ะ
จากไปก่อนเราที่ยังอยู่เนี่ยนะคะเราจะฉลาด การฉลาด ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นความฉลาดที่เป็นที่สุดเพราะว่าจะทำให้ตัวเราเองคลี่คลายเราไม่ต้องแบกความทุกข์อีกต่อไป
ถ้าอย่างนั้นการให้อภัยเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนกับให้โอกาสตัวเอง
มากเลยมากเลยค่ะไม่ใช่ว่าให้อภัยแล้วไอ้คนนั้นมันมันเอ่อ เป็นอิสระไปไม่ใช่ค่ะ
ตัวเรา
การให้อภัยจริงๆแล้วตัวเราเองนะคะหลุดพ้นจาก ความความโกรธความโกรธความครึ่งเครียด
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ให้กับลูกด้วยค่ะเพราะว่าบางทีการอยู่ในสังคมก็จะมีอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ
กระทบกระทั่ง
พูดพูดอะไรนะพูดว่ากันใส่ร้ายกันเอ่อ <coughs> เหน็บแนมกันนะคะอ๋อเราคิดอย่างนี้ใหม่นะคิดใหม่ว่าการที่เขาใส่ร้ายเราการที่เขานินทาเราเนี่ยแปลว่าเราอยู่ในความสนใจของเขานะ ถูกไหมถูก
ค่ะ
เราอยู่ในความสนใจของเขาและที่เขานินทาเราเนี่ยจริงๆแล้วเพราะว่า เขาไม่สามารถจะดีไม่สามารถจะเด่นได้เท่าเราเขาจึงนินทามีการเหน็บแนมลับหลังต่างๆนะคะพอเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ต้องสงสารเขา
อืม
ต้องรู้สึกสงสารเขา ไม่ไม่ไม่เอามาแบกเราไม่เอาคำ นินทาว่าร้ายนะมาแบกเป็นภาระเพราะตัวเราเรารู้ความจริง เรารู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรานั่นแหละอยากจะพูดก็พูดไปเถอะเพราะว่าเขาจะต้องแบกส่วนนั้นไปนะเพราะมันไม่ใช่ความจริง
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเราฉลาดคิดเป็นอย่างนี้นะคะเราก็จะอยู่ได้
ค่ะโดยที่เราก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัย
ให้อภัยแล้วก็เมตตาค่ะเพราะคนเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นคนที่ขาด
ว่า อ๋อ
เป็นคนที่ขาดนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงพูดอะไร
ค่ะ
ที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับเรานะคะเพราะคิดว่าการพูดอย่างนั้นจะเป็นการกดข่มเราอยู่ในทีนะคะก็ต้องสงสารเขาต้องมีเมตตาต่อเขา แผ่ <coughs> เมตตาให้เขา
ค่ะ
ขอให้เขาเป็นสุขเป็นสุขเพราะคนที่พูดร้ายถึงคนอื่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เขาน่ะไม่เป็นสุขนะ
อืม ค่ะ
เขาไม่เป็นสุขค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอีกนิดนึงค่ะหลวงแม่อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้อภัยกันได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้อภัย แล้วก็มีความเมตตาต่อต่อทั้งตัวเรา
ทำความเข้าใจกับประเด็นนะคะ
อ๋อ
ทำความเข้าใจกับประเด็นที่มันเป็นปัญหาขัดแย้งนะคะว่าในประเด็นนี้ในเรื่องนี้เนี่ยนะคะป่วยการที่เราจะไปยื้อต่อไปนะนะระวางซะปลดเปลื้องตัวเราเองออกจากภาระของการแบกภาระทางอารมณ์ภาระทางอารมณ์วางซะ
อืม อ๋อค่ะ
ให้อภัยก็จะทำผิดทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาละเขาแบกต่อไปเถอะเราไม่แบกละนะคะแล้วก็มีเมตตาแผ่เมตตาให้เขาขอให้เขาเป็นสุขเป็นสุขเพราะถ้าเขาอยู่ในภาวะอย่างนั้น เขายังชอบนินทาว่าร้ายใครแต่ใครนะเขาจะไม่เป็นสุขมันออกมาจากจิตที่ไม่เป็นกุศล การทำที่มาจากจิตที่ไม่เป็นกุศลก็คืออกุศล
ค่ะ
อกุศลมันอยู่ในใจเขาแล้วมันก็ปรากฏทางกายและวาจาของเขา ของเขามันก็จะเผาลนเขาเองเราจึงต้องให้เมตตากับเขา เพื่อให้เขาตัวเขาเองคลี่คลายออกมาจากภาวะจิตแบบนั้น
วันนี้ก็ได้ แนวทางแนวคิดนะคะที่ค่อนข้างครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องของการให้อภัยค่ะหลวงแม่
ค่ะ ค่ะ การให้อภัยนะคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจบเรามีเกมสนุกสนุกเล่นนะคะสำหรับคนที่โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
ได้ฟังตอนนี้นะคะคำถามโดนใจตอนหนึ่งห้าสามนะคะคนแรกที่โทรศัพท์เข้ามานะคะที่ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ จะมีรางวัลส่งไปถึงบ้านค่ะขอให้บอกบอกที่อยู่ด้วยนะคะขอโมทนาค่ะ